วันนี้มาอัปเดตต้นผักของเรานะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ฝนตกสามวันติดต่อกันเนาะ เดี๋ยวตอนกลางวันแมวก็คงเอาน้ำที่กระบะรองออกนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้รากเน่า เพราะว่า น้ำอาจจะขัง อันนี้ผักแป้นเรา ยังไม่ได้ อ่า ยังไม่ได้ เอาไปทำ อ่า ผัดไทยเนาะ สวยเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คงจะผ่าตัดเนาะ แรดิชกำลังสวย พริกกำลัง พริกแอบเป็นลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ แมวไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ ปีนี้ เพราะว่า แมวไม่ค่อยมีเวลาจริงๆ เนาะ ทำคลิปยังไม่มีเวลา ก็ขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้กำลังสวย เดี๋ยวแมวก็คงหาไม้มาใส่ แมว ทำงานเนาะ อันก็เหนื่อย ทั้งดูแลลูกด้วย ลูกก็ปิดเทอมนะคะ ช่วงนี้ ก็เลยจะวุ่นๆหน่อย เดี๋ยวไปนั่งคุยกันข้างในนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบเจอกับแมวเหมียว Life in Belgium อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาเม้ามอยหอยสังเช่นเดิมเช่นเคยเนาะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณ สี่พันสามร้อย Subscriber ขอบคุณ เอฟ ซี และเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่คอยให้กำลังใจให้การติดตามเนาะ และ แมวก็ เอาคำแนะนำจากพี่ๆน้องๆที่คอมเมนต์ไว้ในด้านที่ดีมีกำลังใจต่อไปที่จะทำสรรสร้างคลิปให้เป็นประโยชน์มากๆขึ้นเนาะ เพราะแมวก็ไม่ได้เป็นคนพูดเก่งเนาะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบวีดวาดจี๊ดจ๊าดพอที่จะทำให้อะไรมันสนุกสนานมากเท่าไหร่เนาะ แมวก็เป็นคนตรงๆ พูด ง่ายๆบ้านๆในสไตล์ของแมวเนาะ ไม่ได้เป็นคนที่ต้องแบบ ต้องกรี๊ดต้องการ์ดในคลิปเนาะ เอาเราเอาเป็นตัวเราเป็นดีที่สุดเนาะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดไม่ โอเคกับกริยา จืดๆบ้านๆของแมวก็ไม่เป็นไร อันนั้นแมวก็ปล่อยผ่านเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากคำถามพี่ๆหลายคำถามคอมเมนต์ไว้แมวก็ไม่ได้ตอบพี่ๆทุกคนเนาะแมวก็ทำงานไม่ค่อยมีเวลา แต่แมวก็จะพยายามมาทำคลิปตอบแบบนี้แหละเออเพราะว่าการที่เราจะไปตอบทุกคนทุกคนทุกคอมเมนต์มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายเนาะหน้าที่รับผิดชอบการงานการดูแลลูกของเรา มันก็มีเนาะวันนี้ก็จะมาตอบคำถามกันด้วยเนาะเออทำไมว่าถึงทำ YouTube อืมแมวก็ปกติแล้วอ่ะ ก่อนที่แมวอ่าจะมาทำ YouTube เอาง่ายๆว่ามันว่างเออทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ว่างหรอกค่ะพี่ๆน้องๆ คือเป็นคนที่ว่างไม่ได้อ่าตารางทำงานของแมวก็วันวันหนึ่งก็จะหมดวันไปละ ช่วงที่แมวไปอ่าต้องเรียนภาษาเนาะแมวทำงานส่งลูกเรียนทำงาน แล้วก็ไปรับลูก ก็สลับทำกับแฟนนะแต่เราก็ไม่ได้ทำคนเดียวเนาะเราบางวันที่เราต้องไปเรียนหนังสือ แต่ทุกวันเราต้องไปเรียนหนังสือ เลิกหกโมงต้องไปถึงที่โรงเรียนแล้ว ทุกอย่างต้องวิ่ง รีบมาอาบน้ำรีบขึ้นรถเมล์เนาะเพราะว่าแฟนก็ต้องทำงาน แล้วกว่าจะจบจะสิ้นถึงบ้านก็เอาตอนสี่ทุ่ม พอหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเนาะเรียนจบแล้วเราก็เริ่มว่าง เราเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่เป็น เออ และก็วิบวับโรคโควิดก็มา เราก็เลยหันมาเล่น YouTube ไหม เพราะว่าเราก็เครียดเนาะไม่มีเพื่อนความเครียดมันก็มา มันเหงาเนาะเพื่อนๆ ถึงอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกก็มีความสุขดี แต่การคนที่เราต้องการเพื่อนมันก็มี เราก็อยากมีโมเมนต์ของเราบ้าง ไม่ใช่แบบอ่ามีแต่ครอบครัวมันไม่ใช่เนาะเราก็มีอยากจะมีอะไรที่เป็นของเราที่จะสนุกส่วนตัวเรา เหมือนอย่างใครหลายๆคนเอออย่างแฟนแมวเนี่ยเขาก็มีโมเมนต์ของเขา คือเขาก็จะไปปาลูกดอกนู่นนั่นนี่เขาก็จะมีส่วนของเขา อย่างลูกก็จะเล่นเกมวันว่างของเขา เออเราก็อยากจะมีบ้างนอกเหนือจากการดูแลครอบครัวเนาะ มาทำ YouTube อ่าก็ดีนะ ได้เจอกับเพื่อนรอบโลก ได้เจอกับใครหลายๆคน ได้คุยกัน ได้สนุก ได้มีที่ระบาย <laughs> ได้มีที่ระบายไม่อัดอั้นเนาะ มีเพื่อนคุย ได้คุยกันนานาสารพัดเนาะ แล้วถามว่าได้เงินจาก YouTube เหรอ ก็ไม่ไม่ได้นะ แมวทำค่าเน็ตยังไม่พอเลยเนาะ <laughs> แล้วก็มีคำถามจากพี่ๆมาว่า ไม่มีตังค์เหรอ พวกเมียฝรั่ง อ่า ไม่มีตังค์ถึงมาทำ YouTube อืม อันนี้ก็บอกไว้ณที่นี้เลยนะคะว่า การเงินทางบ้านเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แมวก็ทำงาน แฟนแมวก็มีงาน เรามีเงิน support ครอบครัวเราได้ เรามีเงินส่งไปให้พ่อใช้ได้ทุกเดือน ณ ตอนนี้ครอบครัวก็มีความสุขดี ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้หวังที่จะได้เงินจาก YouTube เนาะ ถ้ามามีมาก็ดี จะได้มีค่าอินเทอร์เน็ตเนาะ เพราะอินเทอร์เน็ตแมวจ่ายแพงนะ จ่ายเดือนหนึ่งก็ตกไป แปดสิบห้า ยูโรได้เนาะ เออ ถ้าได้มาก็ดี เพราะว่าเราใช้ชีวิตเรียน อ่า อยู่กับอินเทอร์เน็ตมาเยอะเนาะ ถ้าได้กลับมานิดนึงก็ยังดีเนาะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้รังเกียจนะ ถ้าได้มา <laughs> และมีคอมเมนต์จาก พี่ๆบอกว่า หิวแสงหรอ ทำไมต้องมาวิจารณ์ตัวเอง ให้คนฟัง มาสาวไส้ให้กากิน เออ ทำไม ไม่อาย เออ แมวก็เข้าใจนะ เพื่อนหลายคนหรือเพื่อนส่วนตัวหรือใครที่รู้จักกับแมวนะ ถ้า ถ้าเรียนรู้ว่าแมวเป็นใครอะไรยังไง ตั้งแต่แรกๆเริ่มๆในชีวิตจริงนะ ในความเป็นอยู่ที่จริง เขาก็จะเข้าใจแหละ เพราะว่าแมวเป็นคนที่ สู้กับชีวิตมาเยอะ แล้วก็ไม่เคยขอให้ใครมาช่วย แล้วไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยใคร แต่ คนที่จะเป็นคนดีได้ ก็ต้องเริ่มจากที่ตัวเรา การช่วยเหลือตัวเองและต้องช่วยเหลือผู้อื่น หลายคนก็อาจจะไม่ชอบหลังจากที่แมวทำคลิปมา ทำช่องมา หลังจากนี้ไปเนาะ หลายคนก็คงอาจจะไม่ชอบ อันนี้ก็เข้าใจก็ไม่เป็นไร แล้วแต่แนวทางความคิดของแต่ละคนจะให้คนมาเข้าใจเรา มันก็เป็นเรื่องที่ยาก แต่การทำช่องของแมว แมวก็ทำมาหลายอย่างนะ ไม่ได้แบบว่าต้องมาคุยแต่เรื่องเมียฝรั่ง ก่อนหน้านั้นแมวก็ทำคลิป อ่า แรกๆเลย คือว่างจัด มีคลิปแรกเลยที่ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ตัดต่ออะไร คือทำงานในสวนมะเขือเทศ หน้าดำๆ ถ่าย เออ ถ่าย คลิปนั้นน่าจะเป็นประมาณว่า อ่า โควิดก็กลัว เงินก็อยากได้ งานก็อยากทำ ประมาณนั้นแหละ คลิปอันนั้นน่ะ คลิปเก่าๆเลย แรกๆเลย อืม แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรมากมาย ไม่ได้สนใจ พอมาว่างจริงๆ ถึงมาทำคลิป อ่า ทำกับข้าว ยอดวิวสูงสุดแค่แปด แปดพันเนาะ เจ็ดพัน แปดพัน อันนั้นก็ไม่ตรงโจทย์ ไม่ตรงโจทย์ เพราะว่าช่วงโควิด เราไปซื้อกับข้าวไม่ได้ อาหารมันไม่ครบ วัตถุดิบมันไม่พอ เราก็ไม่อยากจะหลอกลวงผู้ ผู้ชมเนาะ เราก็อยากทำให้เป็นอาหารไทยจริงๆเนาะ เพราะว่า อ่าการที่เรา อ่า ประดิษฐ์ประดอยก็ถูกเราอยู่เมืองนอกเราต้อง adapt ใช้ให้มันเป็นอาหารไทย การดัดแปลงอาหารฝรั่งให้มาเป็นอาหารไทย อันนี้ก็คือไอเดียอันหนึ่งก็ดีเนาะแต่แต่แมวก็อยากให้มันเป็นอาหารไทยเนาะเออแล้ว แมวก็มาทำคลิปกิน คลิปเที่ยวสะอ่าสลับกันไป แต่ เราเป็นคนที่กินไม่แซ่บ <laughs> เราเป็นคนกินไม่อร่อยเนาะ เอาง่ายๆว่าเรา เราเหนื่อยจากการทำงานดูแลลูก ใครจะมานั่งปั้นหน้ายิ้ม แล้วก็กินให้แซ่บ มันก็ไม่ตรงโจทย์กับการที่อยากจะทำ แล้วแมวก็เลยเปลี่ยนแนวดูสิ เออเอาอะไรที่มันง่ายแล้วมัน มันที่ที่เราสามารถพูดออกมาได้เลย ถึงแม้มันจะพร่ำเพรื่อล่ำไรซ้ำซากพูดวกไปวนมา แต่มันก็ออกมาจากประสบการณ์จริงของเรา และแมวก็อยากจะแชร์ตรงเนี้ยให้ เป็น แนวทางให้กับสาวๆที่ ผิดพลาดมาในชีวิต ล้มลุกคลุกคลาน ถามว่าทำไมถึงมาแชร์ แมวก็เคยทุกข์นะ เคยเศร้า เคยหมดหนทาง ถึงอยากจะจบชีวิตตัวเอง เคยผิดพลาดมาหลายๆ ครั้ง ถึงแม้ว่าแมวจะตอนนี้อายุแค่ สามสิบเก้า แต่แมวเริ่มต้นเรียนรู้ชีวิตจริงๆ ในตอนที่อายุ ยี่สิบ เริ่มอยากจะหา อยากจะค้นคว้า อยากจะ ขวักไขว่หาเงินด้วยตัวเอง สร้างครอบครัว สร้างชีวิต การเลี้ยงลูก การดูแลลูก สร้างครอบครัวตัวเองให้ดีขึ้นไป ในเมื่อบางครั้งมันล้มเหลว มันผิดพลาด เราก็ ขอเริ่มใหม่ ไม่มีใครหรอกไม่เปิดโอกาสเรา เป็นกำลังใจให้ตัวเอง รักตัวเอง อย่างน้อยคนรอบข้างก็ยังรักเรา แมวก็อยากเอาตัวนั้นน่ะมาเป็นแรงผลักดัน ให้กับคนอื่นดูว่า เราก็สามารถลุกขึ้นมาได้ ถึงแม้ว่ามันจะลุกยากเย็นแต่ก็ต้องทำ เพราะว่าการที่เราเปิดโอกาสให้ตัวเอง เป็นสิ่งที่ดี เนาะและก็เป็นแนวทางให้กับหลายคนที่กำลังท้อได้ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ทำใหม่ คิดใหม่ ก็จะดีนะ เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น ถึงแม้ว่าตัวเองจะเจ็บช้ำมาแค่ไหน อย่างน้อยเราก็ได้แบ่งปันสิ่งที่เราเคยผ่านมา เพื่อให้ทุกคนมีไอเดียที่จะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขในชีวิตของ คนนั้น หรือบางคนที่ญาติหรือพี่ๆน้องๆเจอปัญหา อย่างน้อยเขาก็ได้บอกได้ว่าเออไปดูช่องนั้นสิ เขายังลุกขึ้นมาได้ เขายังผ่านมาได้ เขา ยังประสบความสำเร็จ แมวก็ไม่ได้หมายความว่าแมวจะดีเลิศประเสริฐศรี แมวไม่ได้บอกว่าแมวประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าแมวก็ ใช้ชีวิตในแต่ละวันทำแต่ละวันให้ดีที่สุด ทำไมวันข้างหน้าเราจะไม่ได้ดี ทำทุกวัน ทำทุกวัน ดีกว่าไม่ได้ทำเนาะสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แมวก็จะมาบ่นๆอย่างนี้แหละ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชม หวังว่าคลิปของแมวก็คงจะมีประโยชน์ แมวก็จะพยายามพูดให้สั้นลงให้มีเนื้อ วันนี้ก็มาขอบคุณพี่ๆน้องๆ ขอบคุณคำแนะนำหลายๆอย่างกับการ พูดกับการคุย บางทีก็ซ้ำมั่ง วนมั่งก็ขอโทษขออภัย คลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ